สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานแดนสยามมาแจ้งข่าวด่วน กับให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube ได้เบิ่ง เอ่อ เมื่อคืนได้ เกิด เกิดเรื่องราวใหญ่นิดหนึ่งก็พายุเข้าครับ พายุเข้าฝั่งลาวเบิ่งก็เอาหยังบ่ทันนะครับ ไฟนี่ล้มระเนระนาดเต็นท์ล้มเบิด เบิ่งแต่ไฟหักแตกเสียหายเบิด พายุเข้าลูกนี้ก็ บางอันก็เอาทันบางอันก็เอาบ่ทันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเต็นท์แบบลอยขึ้นแบบสุดยอดเลยครับ ทุกอย่างไปกับสายลมหมดครับ เจ้าพี่น้องแม่ค้าแม่ขาย อ่า ปลอดภัยเบิดซุคนซุผู้ซุคนครับพี่น้องเพิ่นก็พอดีมันเพิ่นกำลังเก็บของพอดีครับเพิ่นก็เลยเอาเอาเชือกเอาหยังมาดึงมาจ่องเต็นท์ส่วนหนึ่งไว้แต่ส่วนหนึ่งก็เอาบ่ทันครับ อันนี้อันนี้ปลอดภัยดีบ่ล้มครับพี่น้องเบิ่งสิงอเบิดเลยเพิ่นกำลังสิเก็บของไปต่อ เอ่อ งานแข่งเรือบึงกาฬต่อครับพี่น้อง เบิ่งแบบนี้ล่มครับพี่น้อง ลมก็แรงลมแบบ โอ้ คันแม่นสังกะสีเรือนนั่นปลิวเบิดเด้อครับนี่คือจั่งซี้ทุกอย่าง อันนี้ลมนี่มื้อที่สองบ่มื้อแรกมื้อแรกบ่ปานใดเดะพี่น้อง มื้อแรกบ่ปานใดแต่มื้อสองสุดยอดเลย เต็นท์นี่เพิ่งเอาลงเมื่อคืนเลยครับนี่ ปกติมันอยู่เทิงสายไฟเลย ผมก็บ่ได้ถ่ายรูปหยังไว้ก็คือตอนนั้นมันชุลมุนแรงแล้วเราต้องไปเก็บของต้องเอาหม้องเอาง่ายง่ายหม้องผมอยู่อะต้องให้หม้องผมอยู่มันรอดจากน้ำจากหยังจั่งซี้นะว่าซั้นหม้องนอนเราบ่มีก็ทุกอย่างก็คือลงเบิดเลยครับ เต็นท์อิหยังก็ไปเบิด ต้นนี้ก็ล้มแต่ว่ามันล้มเฉพาะข้างบนครับพี่น้อง พายุลูกนี้ครับ นี่คือครั้งที่สองที่เจอกับเจ้าของแต่ครั้งแรกมันเจอกับเวทีครับ อันนี้เจอกับไฟนะนี่ พับลงมาแล้วไคอยู่บ่มีก็มันบ่ได้ล้มทับ แต่ว่าพวกเชือกพวกหยังก็เอาให้ดีอยู่ ขนาดใช้เหล็กอย่างดีก็บ่อยู่ครับพี่น้อง ลงเบิดครับ พอดีคอนเสิร์ตเมื่อคืน อ่า พี่ใหม่ พัชรีเพิ่นกำลังขึ้น จักมาแต่ไสบุครับพี่น้อง ลม คน โอ้ พี่น้องบุ่งคล้าทางกับฝั่ง สปป.ลาวนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง คนนี่โคตรหลายเลย นี่ครับ พวกกิ่งไม้พวก เมื่อคืนผมลากถังน้ำแข็งมา โอ้ พี่น้องเอ้ย ง่านี้หัก เกือบบ่ บ่ทันนะ ผมลากถังน้ำแข็งมา ผมมาแต่ขายเบียร์เนาะ เอ่อ แล้วฝนมันตก ช่วงนี้แหละ มันเลยหักลงมาพาดไฟหลักนี้ แต่ว่า แต่ว่าก็บ่ บ่ บ่ ไฟบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ดีที่ไฟบ่เกิดเสียหายหยังหลาย ล้มเบิดครับพี่น้อง บ่เหลือ กิ่งไม้กิ่งหยังก็หักลงมาเบิดเลยครับ ลมแบบ อู้ คันแม่น คันแม่นผู้จ่อยจ่อยแม่นปลิวครับเมื่อคืนนี้ <laughs> ผมว่าบ่เหลือเลยล่ะ นี่ครับ ไฟตัวนี้ก็ ยิ่งบัดนี้ต้นนี้ยิ่งอยู่นอกเนาะ สมอผมตีไว้หม้องนี้ บ่อยู่เลยเดะพี่น้องเอ้ย เป็นเชือกวะ สมอตีไว้หม้องนี้บ่อยู่เลย คือมันดึงเบิด ก็ดีที่มีอันนี้ช่วย มีรั้วกั้นเขตชายแดนช่วย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ฟ้าวลงเทิงฟ้าแบบ ฟ้าแบบวุบวับวุบวับเหลี่ยมแบบ โอ้ ปานเมืองนอกครับพี่น้อง โอ๊ย ลงฟ้าลงนำแม่น้ำโขงนำ แม่น้ำโขงแม่นี่ผมก็ย้านนะ แต่ผมก็ คันบ่เอาไฟเราลง คันเราบ่เอาของเราลง มันก็สิล้มทับพี่น้องแหม เอาง่ายง่ายเลย รถก็หลายพู้นล่ะ มันก็สิล้มทับของเพิ่นจั่งซี้นะ ก็ต้องจำเป็นเอาลงครับพี่น้อง มื้อนี้ของกรรมการพวก ของกรรมการแข่งเรือหยังก็คือลงทุกอย่างลงเบิดเลย ดีอยู่ผมบางอันก็ตีสมอไว้ครับ ดีแล้วเวทีเครื่องเสียงอิหยังเพิ่นก็ปลอดภัยดี เพิ่นยึดดีอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นยึดดีอยู่ เวทีโดม ไฟอยู่อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่อยู่ ทุกอย่างเกิดไวมาก มาไวมาก แต่ก็รู้อยู่ว่าพายุเข้า รู้อยู่พายุเข้านะ ทุกอย่างก็ safety เบิดครับ ทีมงานเวที เบิ่งเอาโลด พัดลมก็ลงมาได้จั่งใดน้อ <laughs> ลมแบบ โอ้ มัน ถ่ายไว้บ่ทันครับพี่น้อง ถ่ายไว้บ่ทัน คันสิผมมาถ่ายรูปตอนนั้นมันก็ จักสิว่าจั่งใดล่ะ คันสิถ่ายก็สิ เออ มันก็ตกแรงเนาะ ผมก็ย้านเนาะ ดีที่ไฟ ไฟเพิ่นดับพอดีเลย ไฟฟ้าดับปั๊บพอดีเลย พอดีเลยตัดไฟในตู้ไปเลยแบบ คือผมเอาหยังบ่ทันแล้วอะนะ ถึงผมสิมี stopper มีพวกกันไฟดูดไฟฟ้าลงก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้อง ถึงระบบสิลงไว้ดีก็ ผมก็บ่แน่ใจในการระบบของผมคือกันนะ มันก็ดีอยู่ที่มีตู้มีหยังผมก็ได้ตัดไฟตัดหยังลงอีกนะ คือจั่งซี้ล่ะง่าไม้มาถึง เรียบร้อยครับ บ่เหลือ อือ ฟิวส์เรือ ฟ้าลงแรงจนฟิวส์กระเด็นเลยล่ะ การไฟฟ้าเพิ่นมาตัดไฟ เพราะว่างานเราแล้วแล้ว ฮะ คลิปนี้ฝากให้ ฝากให้แม่ค้าแม่ขาย ในงานบุ่งคล้า ในงานแข่งเรือนี้ ให้อยู่รอดปลอดภัย และขอ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มาเข้ามาเบิ่งทีมงานแดนสยาม ก็ เอ่อ พิจารณากันนี่ คือ คลิปนี้บรรยายบ่ได้ครับว่ามันเป็นจั่งใดแบบ บรรยายบ่ออกครับ จุกอยู่ครับ ผู้จัดงานก็ จัดงานก็เรียบร้อยบ่ว่าสิ เอ่อ ผู้ตั้งผู้เอาเต็นท์มาลงผู้นี้ก็คิดหลายครับ ซ่อมหนัก ของผมก็ซ่อม ทุกอย่างก็ดี ของมันพอหาเปลี่ยนได้แต่คนมันหาเปลี่ยนบ่ได้ครับ อ่า ทีมงานแดนสยามก็สิขอฝากไว้คลิปนี้ เอ่อ คลิปหน้าสิเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวทีมงานสิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถึงสิบ่ค่อยลงก็ ก็ ก็สิพยายามลงให้พี่น้องเบิ่ง เพราะมันก็บ่ค่อยมีเวลาสิลงอะเนาะ เอ้อ แต่กี้ก็มาตัดคลิปตัดหยังนี่ครับ บ่ค่อยได้ตัด ก็มีแต่ลงเลย ถ่ายก็คือลง มีมื้อใดว่างก็ลงไปจั่งซี้ เอ้า ทีมงานแดนสยามก็สิขอไปเก็บไฟเก็บของก่อนเด้อบาดนี้ สิได้ พอ มื้อนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้ว มื้อนี้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง งานหน้า งานใด ถ้าทาง เอฟ ซี เห็นทีมงานแดนสยามอยู่ในงานนั้นก็ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง เอ้า ขอฝากกดแชร์ กดแชร์ กดไลก์ กด Subscribe ให้ทีมงานแดนสยามแหน่เด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีก็ขอให้คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้ คลิปนี้ขอฝากอุทาหรณ์ของพายุลูกนี้ จากพี่น้องฝั่ง อ่า สปป.ลาวกับฝั่งไทยเด้อ คันผู้ใดสิข้ามแม่น้ำโขงก็ให้เบิ่งพายุก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ชาวลาว ไป เป็นการบ่เสียเวลา เดี๋ยวผมสิขอเวลาไปเก็บของก่อนเด้อพี่น้อง อันใดเดี๋ยวผมสิมาบอกอีกทีหนึ่ง งานนี้แบบ สุดยอดเลย โอเคครับ สวัสดีครับ